เรือดินเนอร์ประเทศไทย เจ้าพระยาปรินเซส เบอร์ 7 220 คนท่านผู้ชม กำลังขึ้นมาเลย 3 ทุ่มแล้ว ไปเที่ยวสนุกแล้ว ไปชมวิวไอคอนสยาม ไปชมวิววัดอรุณ ชมวิวสะพานพระราม 8 ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา สนุกแล้วก็เข้ามาเลยท่านผู้ชม ขึ้นมาเลย โอ้ ต่างชาติเยอะมาก เขาเจ้าเที่ยวกันท่านผู้ชม เจ้าจะเดินไปขึ้นรถอยู่ถนนเจริญกรุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้จะมีถนนเจริญกรุง <laughs> ผู้สาวฮาวนอนเลยหนึ่ง โอ้โห กำลังปิ่นไปพอดีเลย ชาวต่างชาติ ตอนนี้เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 7 เข้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เข้ามาส่งนักท่องเที่ยว มาเทียบท่าเอเชียติกท่าที่ 2 ช่วงเวลา 3 ทุ่มท่านผู้ชมนี่ โอ้โห คนก็เต็มเรือเต็มลำเลย น่าจะกินอิ่มกันแล้ว มีความสุขกันแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆ เลย อยู่เอเชียทีค ท่าเรือที่ 2 โอ้โห อุ้ย แสงไฟคือเป็นแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ กล้องคนไทยเป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม อุ้ย สาวสวยเยอะมากเลย ชาวญี่ปุ่นสักลายใส่แขนเลยท่านผู้ชม ชาวญี่ปุ่นเขาชอบสักลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์ประเทศไทย เจ้าพระยาปรินเซส เบอร์ 7 220 คนท่านผู้ชม กำลังขึ้นมาเลย 3 ทุ่มแล้ว ไปเที่ยวสนุกแล้ว ไปชมวิวไอคอนสยาม ไปชมวิววัดอรุณ ชมวิวสะพานพระราม 8 ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา สนุกแล้วก็เข้ามาเลยท่านผู้ชม ขึ้นมาเลย โอ้ ต่างชาติเยอะมาก เขาเจ้าเที่ยวกันท่านผู้ชม เจ้าจะเดินไปขึ้นรถอยู่ถนนเจริญกรุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้จะมีถนนเจริญกรุง <laughs> ผู้สาวฮาวนอนเลยองหนึ่ง โอ้โห กำลังปิ่นไปพอดีเลย ชาวต่างชาติ โอ้ มีแต่คนมีเงินมีตังค์นะเนี่ย เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เที่ยวเรือดินเนอร์ ประเทศไทย อาหารอร่อย ปลอดภัย ต่างชาติชอบใจมาก แต่ละคนมาก็ยิ้มแย้มเบิกบานเดินขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ท่านผู้ชม โอ้ นี่เขาเจ้าถ่ายรูปประเทศใดเนาะ คือไทยก็ไม่รู้เนาะ โอ้ แป๊บเดียวท่านผู้ชม 220 คนแป๊บเดียวมาก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ เอเชียทิก ชิงช้าสวรรค์ท่านผู้ชม จะสวยงามมากๆ เลย นี่แหละ ตรงนี้จะมีร้านดื่มด้วยท่านผู้ชม เขาเจ้าดื่มกัน อันนี้กำลังจะเปิดไดโนเสาร์ที่ใหญ่ระดับโลก กำลังเปิดป้ายโฆษณาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่ โอ้ กล้องคนไทยจับไม่เห็นเนาะท่านผู้ชม ร้านอาหารร้านนี้ขายดีมากวันนี้ อันนี้จะสาวฝรั่งเขาเจ้ามาเที่ยว โอ้ หน้าแดงแป๊ดเลย น่าจะเมาแล้ว คนไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชม ขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ